เนี่ยอาการของคนที่เป็นซึมเศร้านะในกรณีที่เป็นผู้ชายนะครับผู้ชายก็คือมักจะมีความก้าวร้าวค่อนข้างสูงนะคือหลักการคือมันเหมือนกับว่าอารมณ์มันจะไม่มั่นคงนะมนุษย์ทั่วไปเนี่ยมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอารมณ์ใช่ไหมแต่คนปกติเนี่ยเขาจะอารมณ์แบบเขาเรียกว่า stable นะคล้ายๆกับท่าเรือก็คือทอดสมอปักไว้แล้วก็เวลาคลื่นมาก็ขึ้นแล้วก็ลงนิดนึงขึ้นลงนิดส่วนกรณีคนที่เป็นพวกซึมเศร้าไบโพล่าวิตกกังวลอะไรเนี่ยเขาจะแบบเหมือนแบบขึ้นกับลงสุดดีใจดีใจสุดเสียใจเสียใจสุดแบบขึ้นลงแบบ wave แบบถ้าบวก10ลบ10เลยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยก็จะแบบขึ้น3ลงลบ3บวก5ลบ7ลบ5จะมีนานๆทีแบบเหตุการณ์ที่แบบมีการสูญเสียรุนแรงก็จะแบบขึ้นแรงมากกับลงแรงมากนั่นคือคนทั่วไปนะอันที่2คือพฤติกรรมที่สังเกตได้ก็คือว่าเขาจะเสพติดบางอย่างนะเสพติดยาเสพติดเสพติดการพนันนะเสพติดผู้หญิงนะเสพติดอะไรที่แบบมันผิดมนุษยธรรมนะก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเขาเสพติดเรื่องพวกนี้นะคือเขาเป็นมันไม่ใช่โรคไอ้ตัวเสพติดมันเป็นทางออกของความรู้สึกต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาคนที่เป็นซึมเศร้าหรือคนที่เป็นมีความทุกข์มากๆเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยมันไม่มีความสุขใช่ไหมพอไม่มีความสุขเขาก็จะไปหาทางทำไงก็ได้ให้สารเคมีในสมองเนี่ยปรับสมดุลให้มันเป็นความสุขแทนนะไม่ว่าจะเป็นการใช้แอลกอฮอล์หรือการมีเซ็กซ์หรือการเล่นพนันทำอะไรหวาดเสียวเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้เป็นทางออกของความรู้สึกที่มันติดลบเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าพวกนี้เนี่ยเป็นปลายทางไอ้พวกติดยาพวกอะไรแต่ต้นทางอ่ะมันเป็นความทุกข์ของเขาที่เขาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อันนึงก็คือว่าบางคนเนี่ยอีกแบบนึงคือขี้เกียจเอาแต่นอนไม่ทำงานผัดวันประกันพรุ่งแบบไม่มีอารมณ์ที่จะไปทำงานอันนี้ก็เป็นรูปแบบนึงของอาการเหมือนกันแต่พอเป็นแบบนี้เราก็จะแบบหงุดหงิดใช่ไหมผู้หญิงก็จะหงุดหงิดผู้หญิงก็รู้สึกว่าทำไมเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วไม่ทำอะไรหรือไม่พยายามที่จะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะแล้วก็เราก็บ่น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 พอบ่นปุ๊บก็จะเป็นหนักยิ่งขึ้นนะครับ